วารีกุญชรหรือช้างน้ำสัตว์ลึกลับแห่งป่าหิมพานต์ วารีกุญชรเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ที่มีรูปร่างเป็นช้างแต่มีเท้าเพียงสองเท้าหน้าลำตัวและหางเป็นปลาทั้งหมดหรือถ้าหากมีเท้าครบทั้งสี่เท้าก็จะเรียกว่ากุญชรวารี ช้างน้ำอาศัยอยู่ในทะเลสีทันดรซึ่งผู้คนเชื่อกันว่าเป็นสัตว์ที่สามารถว่ายน้ำและดำน้ำได้ดีประวัติของวารีกุญชรไม่มีที่มาอย่างแน่ชัดหากแต่ว่าในเมืองไทยจะพบว่ามีจิตรกรรมฝาผนังที่เกี่ยวข้องกับช้างน้ำหรือวารีกุญชรถูกเขียนบนฝาผนังของโบสถ์และตามวัดต่างๆหลายแห่งเช่นวัดช่องนนทรีหรือวัดคงคารามเป็นต้น เรื่องราวของช้างน้ำหรือวารีกุญชรเคยตกเป็นข่าวครึกโครมตามหน้าหนังสือพิมพ์ของไทยครั้งแรกเมื่อกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลังจากที่เคยมีกระแสข่าวเกี่ยวกับการพบมักกะรีผลหรือนารีผลมาแล้วก่อนหน้า ข่าวการพบช้างน้ำถูกเผยแพร่ออกไปมากมายว่ามีผู้ได้ซากของช้างน้ำมาจากชาวกะเหรี่ยงที่ป่าชายแดนไทยพม่าโดยซากของช้างน้ำร่างนี้เป็นสิ่งที่มีลักษณะคล้ายช้างแต่มีขนาดเล็กจิ๋วจนสามารถวางบนฝ่ามือได้ และเมื่อมีผู้นำไปเอ็กซเรย์ก็ทำให้พบว่าภายในร่างกายนั้นมีโครงกระดูกต่างๆเหมือนช้างจริงไม่มีผิด ซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้มีหลายบุคคลออกมายืนยันว่าช้างน้ำเป็นสัตว์ที่มีอยู่จริงเช่นพระภิกษุชาวไทยรูปหนึ่งอ้างว่าขณะที่ออกไปธุดงค์ปักกรดในป่าของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีในคืนก่อนวันเข้าพรรษาหนึ่งวันพระภิกษุนี้ก็ได้เจอกับสัตว์ขนาดเล็กฝูงหนึ่งกำลังเล่นน้ำอยู่จึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆทำให้พบว่าสัตว์ขนาดเล็กที่กำลังเล่นน้ำอยู่นั้น คือพวกฝูงช้างตัวเล็กจิ๋วขนาดไม่เกินกล่องไม้ขีดโดยเชื่อว่าเป็นสัตว์ในตำนานของชาวกะเหรี่ยง มีเรื่องร่ำลือว่าช้างน้ำเป็นสัตว์วิเศษที่สัตว์ใหญ่ยังหวาดกลัวหากผู้ใดได้ครอบครองซากช้างน้ำแล้วเมื่อเข้าไปในป่าแล้วจะปลอดภัยสัตว์ป่าดุร้ายจะไม่มีมาคุกคามจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ช้างน้ำก็กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งเมื่อผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้เปิดเผยว่ามีทหารกะเหรี่ยงพุทธนำซากช้างน้ำมาขายโดยเชื่อว่าหากนำมาขายที่ฝั่งไทยแล้วอาจจะมีผู้ให้ราคาสูงมากกว่า สามถึงห้า ล้านบาท เนื่องจากผู้ที่ซื้อมาส่วนใหญ่ต้องการที่จะครอบครองเพื่อความเป็นสิริมงคล หรือกระแสข่าวที่โด่งดังอีกเรื่องก็ระบุว่ามีพระภิกษุชาวกะเหรี่ยงรูปหนึ่งในฝั่งพม่าตรงข้ามอำเภอแม่สอดอ้างว่าได้มีชาวบ้านนำช้างน้ำมามอบให้หนึ่งเชือกโดยเป็นซากช้างน้ำที่เพิ่งเสียชีวิตไปได้เพียงไม่กี่วันชาวบ้านคนดังกล่าวได้พบช้างน้ำที่บริเวณหนองน้ำในหมู่บ้านโกเซนาจังหวัดผะอังในรัฐกะเหรี่ยงขณะไปหาอาหารและปลาในป่าลึกจนได้พบช้างน้ำที่ริมหนองน้ำจึงเก็บกลับมาบ้านและรากนั้นก็ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา วันหนึ่งชาวบ้านคนดังกล่าวได้มาพบพระภิกษุรูปนี้ขณะออกธุดงค์ในป่าลึกจึงได้นำมามอบให้เพื่อเป็นสิริมงคลเพราะช้างน้ำถือว่าเป็นสัตว์พิเศษที่พบเพียงแค่แห่งเดียวในโลกคือที่รัฐกะเหรี่ยง โดยพระภิกษุได้ยืนยันว่าช้างน้ำมีจริงเพราะตนเองเคยพบช้างน้ำมาแล้วสองครั้งซึ่งครั้งล่าสุดคือก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในลักษณะเป็นซากที่ถูกขายบริเวณชายแดนจังหวัดเมียวดีอย่างไรก็ตามในวันที่สองกันยายนปีเดียวกันนี้นายวรวุฒิสุธีธรผู้อำนวยการสำนักวิจัยซากดึกดำบรรพ์และพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยากรมทรัพยากรธรณีได้กล่าวว่า กรณีชาวบ้านตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตาก พบสัตว์ที่มีรูปร่างลักษณะแปลกประหลาดแต่เมื่อพิจารณาดูภาพฟิล์มเอ็กซเรย์พบว่าโครงร่างโดยรวมมีลักษณะเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำพวกสัตว์กัดแทะที่เรียกว่าโรเดนเช่นพวกหนูกระรอกหรือบีเวอร์โดยเฉพาะส่วนหัวบริเวณกรามล่างใต้งาจะเห็นชัดเจนว่าฟันมีลักษณะเป็นซี่มีฟันหน้าที่ยื่นยาวออกไปรวมถึงโครงกระดูกส่วนอื่นนั้นก็มีลักษณะแตกต่างจากของช้างโดยสิ้นเชิงทำให้คาดการณ์ได้ว่าน่าจะเป็นซากสัตว์จำพวกหนูที่ถูกนำไปต่อเติมงวงและเสียบงาเข้าไปภายหลัง ส่วนรองศาสตราจารย์สมโพธิศรีโกสามารถภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลกล่าวว่าสิ่งที่ชาวบ้านกล่าวอ้างกันนั้นอาจเป็นสัตว์จำพวกหนูผีเนื่องจากตรงที่ฟันมีลักษณะเป็นซี่แหลมยื่นออกมาส่วนที่บริเวณขาและเท้ามีลักษณะยาวโดยสามารถเห็นนิ้วเท้าเป็นซี่ สี่ถึงห้า นิ้วและมีเล็บอีกด้วย ในส่วนประชาชนที่เดินทางมาดูช้างน้ำด้วยความสนใจนั้นต่างก็มักจะบอกว่าต้องการที่จะเห็นตัวจริงเพราะยังไม่เคยเห็นมาก่อนหรือที่มีชาวบ้านเดินทางมาดูกันมากมายส่วนหนึ่งก็เพราะต้องการมาขอพรโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงใกล้วันหวยออกก็จะมีชาวบ้านพากันมาขอโชคลาภเลขเด็ดแล้วแต่คนที่จะเก่งเลขเก่งหวยกันไปต่างๆนานา สำหรับเลขที่ได้รับความนิยมมากที่สุดจะเป็นเลขเก้าเนื่องจากเชื่อกันว่าช้างเป็นสัตว์มงคลขนาดใหญ่และยังเป็นสัตว์คู่กับตำนานพระพุทธศาสนาอีกด้วยดังนั้นหลายคนจึงเชื่อว่าน่าจะมีเลขเก้าติดทั้งบนและล่างซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของผู้ที่นิยมเล่นหวยเสี่ยงโชคกันนั่นเอง